เอาอีกแล้ว
เร็วโดนอีกแล้ว
ไอ้หวานเจี๊ยบ
หวานจ้อย
อะไรครับเนี่ยหวานใจ ทอด นั่น ไปอีกแล้ว
ไปอีกแล้ว
โอ้ยโอ้ย
อุ้ยไปแล้ว
โอ้ยโอ้ย
อุ้ย
โอ้ย โอ้ยไปแล้ว
โดนแล้ว
ไปแล้วปลาอะไรครับปลาอะไรครับ
ไปแล้ว จะวิ่ง
โอ้มีทิ้งเซฟตัวนี้ โอ้โหมือไม้มือไม้อุ้ยเข้าต่อมีต่อไหม
มีนะมีหินนะ
อุ้ย
โดนแล้วโดนแล้ว
ออกมา ตักตัก โอ้ปลานิลหรือเปล่าวะ
นิน
อุ้ยไม่ใช่ เอาเบ็ดขึ้นเอาเบ็ดขึ้น โอ้ย
อุ้ยปากกา
กระดา กา
โอ้เอาแรกได้ของเละ
rare item rare item
และเทม
อุ้ย โอ้ย
อุ้ย
หวานเจี๊ยบ
เอ้ย
โอ้
นะฮะ
ย โอ้ โห โอ้ย อีกาดำครับ ยี่สกเอ้ยไม่ใช่บึก
พี่อยู่คนเดียวด้วยอ่ะ กินก็ลองซื้อ ผมยังอยู่พ่อแม่
อ๋ออยู่กับพ่อแม่ใช่ไหม
ใช่
แต่บางวันพี่ตอนเย็นพี่ไป กินกับเมีย ลูก หางมันแบบ
เป็นเช็คแฉก
แฉกๆปุ๊บ
ขาดเดี๋ยวขาดเดี๋ยวขาด
กดคันลงก็ได้ เอา ทอด นั่น ไปอีกแล้ว
ไปอีกแล้ว
โอ้ยโอ้ย
อุ้ยไปแล้ว
โอ้ยโอ้ย
อุ้ย
โอ้ย
อุ้ย
โอ้ยไปไปโอ้ย
ยาวยาวยาว
มือไม่ โอ้ย
อุ้ยพี่
โอ้ยปลาอะไรวะเนี่ยต่อเนี่ยเลย ต่อ
ยีสกก็
โอ้ โอ้ขาดแล้วเลย
หลุดแล้ว
เออเฮ้ยอยู่
เดี๋ยวอยู่อะไร02
03 03 25
03 02 เฮ้ย
ไอ้หวานเจี๊ยบ
หวานจ้อย
อะไรครับเนี่ยหวานจ้อย สาวเชฟเอ้ยหรือว่าหลุดแล้ววะหรือวิ่งย้อน
ย้อนหน่อยพี่
เอาวิ่งย้อน
วิ่งย้อนวิ่งย้อน
นี่ สองขอขวงโอ้
วิ่งยาวเลย อันนี้คันเท่าไหร่ครับ54ใช่ไหมครับ
54ให้บินข้อม่วง โอ้ยอย่าเข้าป่านะลูก
เข้าป่านะลูก แล้วครับของใหญ่
โอ้ยยี่โศกว่ะ
ยีสกอุ้ยยีสกใหญ่
โอ้ย โอ้ย
ตัวขาวจั๊วเลย อุ้ยพี่กด
กด โอ้ย
อุ้ย 54ทิ้งอีกแล้ว
ว่าแล้วเม็ดมันขึ้นตลอดเลยเนาะ
ใช่ เข้าได้นะพี่ อุ้ย ใหญ่ใหญ่ ยังพี่ยัง เกี่ยว
เอาเลย เอาเลยตัก
ตักไม่ได้พี่ลึก
ไม่เอาวางไว้ให้มันเดี๋ยวมันไหลเข้าหญ้าเออนั่นแหละ เดี๋ยวพี่หย่อนเลยนะหัวมันไม่เข้าอ่ะ
ยังพี่หัวไม่เข้า
หย่อนนะ ได้ไหม
ไม่ได้ หัวไม่เข้าพี่ อุ้ยได้แล้ว
ไม่ต้องยกลากเอาลากเอาอย่ายก
อุ้ย
ลากเอาโอเค
อุ้ย
แดงเถือก ของเธออุ้ยุ
อ้ย
ซองแดงนะซองแดง
ทองแดง
ฝากไว้ด้วย ตัวนี้เดี๋ยวช่างดูให้ดูนะ เอาตัวช่างก่อนนะ ปุ่มก่อนให้
พี่ต้องเอาขึ้นบน
อันนี้ครับ ดูตาช่างล็อกยัง ล็อกยัง
อย่าง
ล็อกแล้วเท่าไหร่
6.2 โลครับ
6.2
จนเมื่อวานนี้ยื่นการช่วยเหลือคืออยากจะพูดคุยกับทางผู้เสียหาย ยินยอมดูแลช่วยทุกอย่าง ขออย่างเดียว
โดนอีก
เอาอีกแล้ว
ต้องไม่มีชื่อกันจอมพลัง
แล้วโดนอีกแล้ว
ขออย่างเดียว
สวิงไม่มี
เลยกลายเป็นประเด็นดราม่าจริงๆนะฮะ
ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่
คือคุณกันจอมพลังโพสต์ข้อความว่าคู่กรณียื่นข้อเสนอผ่านท่านผู้กำกับ
ปนินนะ
ปนิ
ปนิน
พร้อมให้เงินเยียวยา
นโอ้ย
เกี่ยวหวา
จ่ายค่ารักษาพยาบาลพาไปซื้อรถนะครับ
โอ้ได้แล้วปนินเลย
แต่ต้องไม่มีกันจอมพลังคุณกันก็เลยบอกผม
ได้แล้วปนิน
ทายาทตัดสินใจ
ได้แล้วปนิน
แล้วถ้าเป็นทุกคนอยากให้ผมอยู่ต่อไหมครับนี่ก็เลยซาวเสียงหาแฟนคลับ
โอ้โห ได้แล้วครับปนินวันนี้3ตัว3อย่างเลย3ชนิด โอเค thank you โอ้ยไม่ได้แดก
เฮ้ย
ไม่ได้แดก โอ้ยผ้าก็ไม่เจอ
เรียบร้อยเลยปนิน